แววตาตอนนี้ดูไม่มีความสุขเลยนะ
ผมโรคซึมเศร้าครับ
อันนี้ไปไปคุยกับคุณหมอมาแล้วหรือเปล่า
เคยครับ เคยปรึกษาหมอหลายเรื่องหมอ เอ่อ เขาบอกว่าผมอะอยู่ขั้นเฝ้าระวังของหมอ
เพราะเป็นโรคซึมเศร้าเลยอะเหรอ
มันเครียดพี่ มันเครียดหลาย ๆ อย่าง
อยากพูดอะไรให้พี่เต้ยฟังไหม
ไม่รู้จะพูดอะไรอะพี่
แล้วทุกวันนี้ใครเป็นคนรับฟังโอ๊ตอะ
เอ่อ ผมจะ ผมจะเล่นเกมอยู่เกมหนึ่งพี่ ผมจะเข้าไปสิงอยู่ในเกม ช่วงที่แบบรู้สึกเศร้าดิ่ง จะไปหาเพื่อนคุยในเกม อะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็จะมีอยู่เพื่อนอยู่คนหนึ่งพี่ที่เป็นผู้หญิง เขาคอยรับฟังปัญหาเรา อะไรเงี้ย เวลาเรารู้สึกว่าเราไม่โอเค เราดิ่งเงี้ย เราร้องไห้ อะไรเงี้ย เราก็โทรไปคุยกับเขาปรึกษาเขา อะไรประมาณนั้น
แล้วตอนนี้เราเข้ารับการรักษาไหม
ไม่พี่ ผมไม่เคยเข้าการรักษาเลย
คิดอยากจะเข้ารับการรักษาไหมครับ
คิดอยู่พี่ เพราะว่าผม ตอนนี้ผมกะว่าจะไปที่โรงพยาบาลที่ผมใช้สิทธิประกันสังคม แต่ถ้าผมยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปในเมืองเท่าไรไง เพราะว่าผมก็ทำงานโดยส่วนตัวผม แต่ผมก็ไม่มีรถไงพี่ ไม่สามารถไปไหนไกล ๆ ได้ อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดมันเดินทางไปไกล ส่วนมากจะเป็นหลัก ๆ เลยเรื่องการค่า พวกค่าใช้จ่ายพี่ เพราะว่าผมก็ ทุกวันนี้มันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดที่แบบว่าเราจะไปไหนแบบ ไกล ๆ ได้ไง
อืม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 เข้าใจเข้าใจ ชีวิตที่ขาดพ่อและแม่ พอคิดสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองก็ไม่เป็นดังหวัง ต้องห่างจากลูกและตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินเพื่อใช้หนี้ ความทรมานจากครอบครัวที่แตกสลายก็ยิ่งทำให้โอ๊ตคิดถึงแม่ แม้บางครั้งจะแอบเผลอคิดไปว่า แม่อาจลืมลูกคนนี้ไปแล้ว แต่ในใจลึกๆก็ยังหวังจะได้พบเจอแม่มาตลอด
อยากจะถามว่า อยากจะฝากว่าแบบ อืม คิดถึง คิดถึง เอ่อ คิดถึงโอ๊ตไหม อะไรเงี้ย เคยคิดที่แบบว่าอยากจะเห็นหน้าลูกของตัวเองบ้างไหม อะไรประมาณนั้นน่ะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ